สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมถั่วผีค่ะเพื่อนๆ นี่คือเมล็ดของถั่วผีค่ะเพื่อนๆ เมล็ดของเขาค่ะ เมล็ดถั่วผีที่มีความสวยงามค่ะเพื่อนๆ เหมือนเมล็ดถั่วค่ะ เมล็ดถั่วเนี่ยค่ะ เราจะแกะออกมาดูค่ะเพื่อนๆ ว่าข้างในจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ แกะออกมาดูนะคะ ว่าเป็นยังไงข้างในมัน เนี่ยค่ะ ลักษณะลูกของเขา เราจะแกะกันค่ะ เราจะแกะออกมาดูค่ะเพื่อนๆ จะแกะข้างในของเขาค่ะ เป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ เมล็ดข้างในของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เมล็ดเหมือนถั่วแล้วค่ะ เมล็ดเหมือนถั่ว ข้างในก็จะมีเยื่อขาวๆค่ะ เหมือนกันกับเมล็ดถั่วเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่แตกต่างกันค่ะกับถั่ว เหมือนกันเลยค่ะ ถั่วผีก็เป็นวัชพืชคลุมดินนะคะเพื่อนๆ เป็นวัชพืชคลุมดิน เกษตรกรก็จะเอาไปปลูกเพื่อปรับสภาพดินค่ะเพื่อนๆ ปลูกให้เขา ขึ้นตามแปลงนะคะ แต่แปลง ส่วนมากจะเป็นแปลงพวกสวนปาล์มค่ะเพื่อนๆ สวนปาล์มก็จะปลูกไว้ค่ะ เวลานั้นเขาก็จะไถกบ ให้เป็นปุ๋ยค่ะเพื่อนๆ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย เนี่ยค่ะ เม็ดของเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ พร้อมที่จะเอาไปขยายพันธุ์ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เม็ดของเขา ก็เหมือนถั่วแหละค่ะเพื่อนๆ เหมือนถั่วทั่วไปค่ะ เมล็ดของเขาเหมือนถั่วทั่วไป เหมือนกันเลยค่ะนี่ ลักษณะ เหมือนถั่วทั่วไปค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะแกะดูอีกค่ะเพื่อนๆ แกะดูอีกว่า ลูกต่อไปจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ แกะดูอีกค่ะ แกะเมล็ดข้างในเป็นยังไงบ้าง แกะข้างในก็เหมือนกันแหละค่ะ ลูกเมล็ดของเขาก็เหมือนกันนะคะ แต่จะมีแตกต่างคือว่า มีเม็ดเสียด้วยค่ะเพื่อนๆ เม็ดเสียคือว่าไม่สามารถเอาไปปลูกได้ค่ะ ไม่สามารถเอาไปปลูกได้คือ อ่า โดนแมลงโดนอะไรแทะค่ะ เพื่อนๆก็จะ อ่า ไม่ขึ้นค่ะ เวลาเอาไปปลูกก็จะไม่ขึ้น จะเป็นรูค่ะเพื่อนๆ มีรูรอยเจาะ มีรอยเจาะค่ะ รอยเจาะแล้วก็ เวลาไปปลูกจะไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเสียแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เม็ดสีดำค่ะ จะไม่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ จะเป็นสีดำค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นรูค่ะเพื่อนๆ เป็นรู อันนี้คือทิ้งไปค่ะ ทิ้งไป ไม่สามารถปลูกได้ค่ะ คือถั่วผีมีประโยชน์มากมายนะคะเพื่อนๆถั่วผีมีประโยชน์มากมายได้ยินว่ากินได้ค่ะเพื่อนๆได้ยินว่ากินได้ แต่ก็ไม่เคยกินนะคะเพื่อนๆไม่เคยกิน แต่ได้ยินเขาว่าลูกอ่อนเขากินได้ค่ะ นี่ก็คือเมล็ดที่เสียไม่สามารถเอาไปปลูกได้ค่ะเพื่อนๆ จะมีรูอยู่ข้างในค่ะมีรู แล้วก็ โดนแมลงแทะไปค่ะเพื่อนๆแทะไปแล้วก็ไม่สามารถเอามาปลูกได้ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นรูแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเมล็ดถั่วผีนะคะเพื่อนๆ ก็เอามาฝากกันค่ะ